โอ้โห แค่ 15 วัน ฟิลเตอร์เปลี่ยนเป็นสีเหลืองขนาดนี้เลยเหรอ
วันนี้
ดร.พีแอล จะพาทุกคนมาดูรีวิว DrPiel Showerhead Y กับการกรองน้ำประปาที่ไทย โดยใช้เวลา 15 วันในการทดสอบจากผู้ใช้จริงที่อาศัยอยู่ในคอนโด 6 ย่านในกรุงเทพ พญาไท ทองหล่อ พระโขนง เจริญนคร วงเวียนใหญ่ และพระราม 3 เริ่มวันแรกฟิลเตอร์ขาวสะอาดพร้อมใช้ มาดูกันว่าในแต่ละวันฟิลเตอร์จะเปลี่ยนสีขนาดไหน ผ่านไปเพียง 15 วัน ผลลัพธ์ที่ได้น่าตกใจมาก ฟิลเตอร์เปลี่ยนเป็นสีเหลืองขนาดนี้เลยเหรอ นี่เป็นน้ำที่เราใช้ทุกวันเลยเหรอเนี่ย ทั้งฝุ่น ดิน น้ำสนิม นอกจากน้ำสนิมแล้วยังอาจพบสารปนเปื้อนอื่นๆ เช่น คลอรีน กำมะถัน เหล็ก อลูมิเนียม และซิลิคอน โชคดีที่ DrPiel Filter กรองสิ่งสกปรกได้หมด การเปลี่ยนฟิลเตอร์จึงมีความสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อน้ำเริ่มไหลเบา เพราะหมายถึงสิ่งสกปรกอุดตัน ฟิลเตอร์กรองชั้นแรก หรือ Impurity Filter เป็นฟิลเตอร์ที่กรองน้ำสนิมและกรองสิ่งสกปรกตกค้าง และสำหรับหัวฝักบัวรุ่น Y จะมีฟิลเตอร์กรองคลอรีนอีก1ฟิลเตอร์ที่กรองได้ทั้งคลอรีนและกลิ่นอย่างหมดจด เปลี่ยนฟิลเตอร์ปุ๊บ น้องฝักบัวก็พร้อมกลับมาช่วยทุกคนปั๊บ เห็นผลลัพธ์การทดสอบแบบนี้แล้วเพื่อสุขภาพที่ดีเปลี่ยนมาใช้ DrPiel กันเถอะ
깨끗한 상쾌한 닥터 PL 닥터 PL 샤워도 세수도 요리도 닥터 PL 닥터 PL
원슈의 필터 샤워기.
닥터 PL 닥터 PL.